สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามามื้อนี้ไปหาเบิ่งผักป่ากันจักหน่อยค่ะ พอดีทีมงานจุลี่ถามมาว่าน้อง ผักหญ้าตั๊กแตนออกหรือยังว่าซั่นเดี๋ยวจุลี่สิพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อตามมาเลยค่ะ นี่ อากาศมื้อนี้เด้อค่ะ มีแดดอยู่ มีแดดอยู่ แต่เป็นสีครึ้มๆแน่จักหน่อยอยู่ดอกค่ะ ไปบัดนี้ลงไปเบิ่งผักกันค่ะ มีปลาบ่พี่น้องเบิ่งดูสระน้ำบ่มีปลาซ้ำบ่มีปลา <laughs> สัตว์ป่าบ่มีซ้ำปกติสิมีพวกนก พวกพวกนกเอ่อเขาเอิ้นหยังน้อนกกระยาง ปกตินกกระยางกับเป็ดกับห่านก็สิมาหากินอยู่นำหมู่นี้ล่ะ มื้อนี้เงียบค่ะ มื้อนี้เงียบบ่มีหยัง ไปไปเบิ่งผักเฮาจักหน่อยเนาะค่ะ รอนี่ ขึ้นแล้วยังเบิ่งดูผักเฮาอ่ะ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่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 ผักขึ้นแล้วผักขึ้นแล้วเดี๋ยวจุลี่สิได้ส่งข่าวทีมงานดอกนี่ เพิ่นเม่นเขามาถามน้องผักหญ้าตั๊กแตนขึ้นแล้วไปว่าซั่นกำลังขึ้นบัดนี้กำลังขึ้นสิได้ส่งข่าวเพิ่นนี่ จุลี่ก็สิเก็บเอาจากกำแล้วก็สิเลยไปเบิ่งบลูเบอร์รี่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น นี่นี่ขึ้นเต็มอยู่ค่ะ นี่อุ้ยยอดกำลังงาม นี่ ยอดพร้อมสวยเลย เขียวเขียวอวบอวบคือเจ้าของช่องนี่ นี่ นี่ เต็มอยู่ ทั้งผักทั้งหญ้า ทั้งผักทั้งหญ้าแยกกันเด้อค่ะพี่น้อง เขียวๆนะแม่น ผักเต็มอยู่ค่ะ ประเดี๋ยวเลยลงไปเบิ่งกันบลูเบอร์รี่จุลี่จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะพระเอกเรากำลังลงไปว่าสิไปเบิ่งหญ้าให้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเราแวะลงไปเบิ่งเราเห็น ว่ามันมี เป็นมันมันเริ่มสุกนะพี่น้องจักสิแม่นบ่แม่นจักเราสิตัวจุลี่บ่ตัวจุลี่จุลี่ก็เลยสินำเราไปเบิ่งอยู่นี่ ว่ามันแม่นความเราบ่ จุลี่พูดถึงอันบลูเบอร์รี่จุลี่เด้อค่ะเดี๋ยวจุลี่สิลงไปเบิ่งบลูเบอร์รี่นำ ไปบัดนี้ ได้กำนึงค่ะพี่น้อง นี่อิ่มอยู่ดอกค่ะ ไปเบิ่งสวนบลูเบอร์รี่กันเนาะบัดนี้เนาะ นี่ ได้ผักกำนึง ได้ผักกำนึงอยู่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเลยไปเบิ่งบลูเบอร์รี่จักหน่อย ได้กระตามานำ ถือตามานำไปเบิ่งดู สิพอได้บลูเบอร์รี่ติดก้นตาจักหน้อยบ่เนาะพี่น้องเนาะ พระเอกเราเอารถลงมา จุลี่ย่างลงมานำก้นเราค่ะ จุลี่บ่ได้นั่งรถมานำเรา เรารถลงมาจอดนี่ จุลี่ย่างลงมาเอาเนาะพี่น้อง ย่างลงมาถือว่าออกกำลังกายค่ะ พระเอกเราขับรถลงมาเพราะว่าเราสิ อันเราถือพวกเครื่องมือ เครื่องมือสิมาไขรถ ไขล้อแทรกเตอร์เราว่าซั่น แทรกเตอร์เราเป็นหยังบุนี่เรา เอาเครื่องมือมาไถมาไขล้อ แทรกเตอร์เราเราจังค่อยเอารถลงมาจุลี่ก็เลยย่างนำก้นเรามาค่ะ พุ่น กำลังสิออกไปละ พร้อมสิ ออกไปหาบลูเบอร์รี่ละแล้วจุลี่ก็สิ ย่างลงไปหาบลูเบอร์รี่พุ่นคือกัน พระเอกเรากำลังตัดหญ้าให้ค่ะพี่น้อง <laughs> เราฉีดตัวดอก เราว่าสุกแล้วพะนะ ที่มาสุกอย่างไว้แท้ เอ่อจูนจุลายอีกตั้งว่าเดือนกว่า อีกเดือนกว่าๆพุ่นน่ะมันยังค่อยสิสุกค่ะพี่น้องหาตัวกันตัวให้ลงมาเบิ่งบลูเบอร์รี่เด้พี่น้อง <laughs> จุลี่คิดว่านะ <laughs> เป็นตาซังนี่ถ้าเบิ่งเด้อจุลี่สิให้เบิ่งค่ะ พู้นน่ะ ลูกยังเขียวๆ ลูกยังน้อยๆอยู่ มาหาว่ามันสุกแล้ว โอ้ย สร้างเป็น สร้างมาตั๋วกันคัก บ่ทันได้ <laughs> บ่แม่นผีก็ตั๋วกันคักเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะ เบิ่งค่ะ นี่ บลูเบอร์รี่จูลี่ พระเอกเลาก็สิคอยตัดหญ้าไปดอก เฮ็ด เฮ็ดไวบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปน็อกลูกมัน เดี๋ยวสิไปน็อกลูกมันหล่น บ่แม่นหยังดอกค่ะ ย้านลูกมันหล่น นี่ ความหน่วยน้อยๆหนึ่ง เขียวๆ หน่วยเขียวๆน้อยๆ บ่ทันได้ บ่ทันได้สุกดอก นี่ลาง เอ่อ ลางช่อดอกก็บ่ทันได้ร่วงเบิดอยู่ค่ะ ดอกก็ยังติดอยู่ ลาง ลางต้นก็ได้ ลางต้นดอกก็ยังเป็น แล้วดอกก็ยังติดอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลางต้นน่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวจุลี่ก็สิย่างรอเด้อค่ะ รอนำแถว รอนำแถวแล้วก็สิตัดซุ้ม ตัดแบล็คเบอร์รี่เด้อค่ะพี่น้อง ซุ้มหญ้าแบล็คเบอร์รี่ที่มันขึ้นมา เดี๋ยวมันสิขึ้นท่วม เดี๋ยวมันสิขึ้นท่วมบลูเบอร์รี่จุลี่เนาะค่ะ จุลี่ก็สิไปเล็มตัดมัน นำ นำแถวบลูเบอร์รี่ นี่ เดี๋ยวจุลี่เฮ็ดงานแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ มา จุลี่เฮ็ดได้สองแถวเด้อค่ะพี่น้อง ตัด ตัดแบล็คเบอร์รี่ออกจากแถวบลูเบอร์รี่ค่ะ เฮ็ดได้สองแถว สิขึ้นไปเซาเมียซะก่อนบัดนี้ <laughs> จั่งค่อยสิลงมาลุยงานใหม่ จั่งค่อยสิลงมาลุยงานต่อเนาะค่ะ พระเอกก็ตัด ตัดระหว่างแถวให้จุลี่แล้วแล้ว เหลือแต่จุลี่สิมาตัดนำแถวมันเนาะค่ะพี่น้อง ตัดแบล็คเบอร์รี่นำแถวมันนี่ มันกำลังขึ้นค่ะ ต้องฟ้าวมาตัดซะก่อน ฟ้าวมาตัดก่อนที่มันสิขึ้นท่วมบลูเบอร์รี่ค่ะ ขึ้นไวไว หญ้าก็ได้ เอานำก็บ่ทันค่ะ <laughs> ตัดแบล็คเบอร์รี่แล้วสองแถว เหลืออยู่หกแถวกับอีกฝั่งทางนั้นน้อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วสองแถวเหลือหกแถวกับอีกฝั่งทางนั้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเซาเมียก่อน จั่งค่อยสิมาลุยต่อ จั่งค่อยสิมาลุยใหม่ค่ะ หญ้าขึ้นไวขนาดจุลี่เอานำก็บ่ทันค่ะพี่น้อง ต้องฟ้าว ถ้าบ่ซั้นเดี๋ยวมันสิขึ้นท่วมบลูเบอร์รี่ค่ะ เอฟ ซี แฮ่งแซวอยู่ เอฟ ซี แซวทุกปีเด้อค่ะ ว่าคันแม่นเจ้าตัดหญ้าดีๆ <laughs> นำแถวมันดีๆนี่มันสิเบิ่งดีเด้ว่าซั้น เอฟ ซี ก็ได้ ตัดอยู่ค่ะ จุลี่ก็ตัดอยู่ แต่ว่ามันยังเอาบ่ทันนี่แหละค่ะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็ว หญ้าดีค่ะ หญ้าดีซุปีเลย เอาไว้ก็บ่อยู่ค่ะ นี่สละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ค่ะ จุลี่ก็พาพี่น้องลงมาเบิ่งผัก แล้วก็สิได้ส่งข่าวทีมงาน พอดีเพิ่นถามเข้ามา เก็บผักได้กำหนึ่ง แล้วก็ลงมาเฮ็ดงาน ตัดหญ้าให้บลูเบอร์รี่ แล้วก็ถ่าย ถ่ายบลูเบอร์รี่ช่วงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ่ายสวนบลูเบอร์รี่ช่วงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิซ้ำนี่ มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวจุลี่สิขึ้นบ้าน ไปเซาเมียจักหน่อยก่อน แล้วยังค่อยสิลงมาต่องานใหม่ ค่อยสิลงมาลุยงานใหม่เนาะค่ะ กันซั่นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ กล้องก็ได้ จักแม่นหยังตัวหยัง แต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่ก็ได้ นี่จุลี่ได้ผักไปกินนำเด้อค่ะกำหนึ่ง กันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สรุปแล้วบลูเบอร์รี่จุลี่ก็บ่ทันได้สุกดอกเด้อค่ะพี่น้อง พระเอกฉีดตัวค่ะ พี่พระเอกหลอกกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บ่ทันตายก็มาหลอกกันคัก สุกแล้วจะฟ้าวลงไปเบิ่งเด้อว่าซั่น <laughs> จุลี่ก็ได้ต้องฟ้าวลงมาเบิ่ง จังที่บอกกันแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย